ของฝาก จังหวัดตรัง ความแวววาวของหนังกรอบใดๆกันดูดิ ยืนหนึ่งในใจตลอด ถ้าไม่ต้องเคี้ยวเลยจริงๆฟินมากเธอโอ้ยถ้าไม่จองบางทีเธออาจจะผิดหวังกับการที่ขนมไม่มีหน้าร้านว่าของเขาขายดีจัดใครซื้อให้เธอต้องรักเขาเยอะๆ สวัสดีครับ คุณอยู่กับ Eat Around with Bryan นะครับ เช้านี้ฝั่งนี้นะฮะของ Bryan นะฮะก็คือตลาดสดเทศบาลนครตรังนะครับ อยู่ที่จังหวัดตรังนั่นเองฮะก็กลับมาจังหวัดตรังหลายครั้งหลายคนก็ถามไบรอันไม่มีคลิปหรออะไรอย่างเงี้ยบางทีกลับมาก็ยุ่งยุ่งหลายอย่างเนาะก็ไม่ถ่ายคลิปหรือว่าคลิปส่วนใหญ่ก็ถ่ายตั้งแต่เปิดช่องใหม่ๆ เมื่อประมาณเจ็ดปีที่แล้วหกปีที่แล้วห้าปีที่แล้วนานมากเดียว เนาะวันนี้ก็เลยแบบ จะกลับกรุงเทพแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเออขอทำเทปนี้ดีกว่าเทป ของฝาก จังหวัดตรัง เนาะของกินที่ควรเป็นของฝากจังหวัดตรังจะซื้ออะไรกินบ้างเนี่ยวันนี้ไบรอันจะมัดรวมของฝากในใจที่เออเธอซื้อไปฝากแล้วเรียกว่าเป็นของฝากที่อร่อยถูกปากเป็นของฝากที่ถูกใจผู้รับแล้วก็ผู้ให้อย่างแน่นอนนะจ๊ะวันนี้ยังไงติดตาม Eat Around Bryan ได้เลยจ้ะกับของฝากจังหวัดตรังนะจ๊ะ ไบรอันเคยมา collab กับเพจเด็กต่างจังหวัดที่ปัจจุบันเปลี่ยนชื่อเป็น D and Neighborhood ละเขาเคยมาถ่ายรายการอาหารเช้านี่แล้วไบรอันก็มาเป็นแขกรับเชิญเนาะ
แล้ววิธีการกินหมูย่างตรังให้อร่อยอะค่ะต้องมีวิธีการกินยังไง
ปกติก็กินหมูย่างคู่กับกาแฟยามเช้านะ
อะ
อ่ะ
นี่ซื้อไปแล้วเนาะใส่กล่องอย่างละครึ่งกิโลตอนนี้ราคากิโลละหกร้อยบาทเรียกว่าหมูย่างโกเภานี่คือยืนหนึ่งจริงๆใครซื้อให้เธอเป็นของฝากต้องรักเขามากๆเพราะหนึ่งต้องตื่นเช้าอย่างไบรอันเนี่ยต้องมารับช่วงประมาณหกโมงครึ่งเจ็ดโมงประมาณนี้สองคนโทรจองก่อนนะครับแล้วก็สามด้วยราคาด้วยเนาะเดี๋ยวไบรอันจะกลับไปที่รถแล้วก็ไปลองชิมกันว่าเป็นยังไงนะจ๊ะ นี่จ้าหมูย่างโกเภานะในครึ่งกิโลเนาะซึ่งไบรอันสั่งมาเป็นสองส่วนคือส่วนสะโพกที่มันจะน้อยหน่อยกับส่วนที่เป็นสามชั้นติดซี่โครงเนาะซึ่งสามชั้นติดซี่โครงเป็นของแม่แน่นอนส่วนนี้คือของไบรอันเองเนาะติดสะโพกคือต้องบอกก่อนเมื่อก่อนไบรอันไม่เคยกินร้านนี้นะเพราะว่ามันต้องตื่นเช้าไงก็กินร้านอื่นทั่วไปกินร้านนี้เออเข้าใจละซึ่งแบบ ให้ดูดิ เห็นไหม ความแวววาวของหนังกรอบใดๆกันดูดิ นี่ หนังที่บางกรอบเห็นปะหนังอะไรนะนี่ อืม บางกรอบชอบกว่านี้ไม่มีอีกแล้วบางกรอบอร่อยมากกรอบหมูย่างตรังอ่ะมันจะไม่ได้บางแบบเรียกแบบหมูหมูหันนะเพราะเป็นการผ่านการจิ้มคล้ายๆหมูกรอบอ่ะเห็นปะ แต่มันไม่เหมือนหมูกรอบเพราะ มันมีรสชาติการหมักเนาะเนื้อที่ติดแดงๆนี่แหละคือตัวอร่อยเขา เพราะมันคือผ่านการหมักน้ำผึ้ง หมักเครื่องหอมของเขา อันเนี้ยคือแบบที่สุด อืม นี่คือ รสชาติกำลังดีอ่ะหอมหอม เค็มนิดหวานหน่อยๆไม่ได้หวานเวอร์ด้วยอืม โอ้ดีว่ะอันนี้คือชิ้นใหญ่ที่เห็นปะ มีทุก layer layer สีแดงสีขาวและหนังมาพร้อมกันหมด หืม ใดๆคือให้หนังกับเนื้อสีแดงนี่เนื้อสีแดงนี่หนัง เรียกว่าใครซื้อฝากรักเขาเยอะๆและยุคนี้ทุกคนมี หม้อทอดลมร้อนหม้อทอดไร้น้ำมันไปอุ่นสบายๆ ของฝากอย่างหนึ่งที่คนมาตรังซื้อไปฝากเธอเนี่ย ต้องนับถือน้ำใจเขาเหมือนกันก็คือร้านร้านนี้นะฮะชื่อร้านว่าขนมจีบจีเมโบแดงลำพูลาตรังมีคนถามฉันว่าทำไมไม่ถ่ายหน้าร้านหน้าบ้านเขามาให้ดู คือเขาไม่สะดวกไงเธอ คือต้องบอกก่อนว่าไม่มีป้ายชื่อร้านเป็น ห้องแถวประตูเหล็ก สีเขียวเนาะปัจจุบันสีเขียวอนาคตสีไหนไม่รู้ก็คือ ให้สังเกตว่าเป็นห้องแถวที่อยู่ เยื้องๆนะหรือว่าเกือบจะตรงกันข้ามกับร้านขนมจีบสังขยาชื่อดังที่ชื่อป้าพอผ่านเออว่าอย่างนี้เถอะเนาะ คือต้องบอกก่อนว่าถ้าใครตาม Eat Around Bryan ตั้งแต่ต้นๆเนาะจะมีอยู่คลิปหนึ่งที่ไบรอันแบบท้าชนขนมจีบสังขยาตรังเนี่ยเรียกว่ายอดวิวค่อนข้างสูงทีเดียว บางคนที่ยังไม่เคยดูคลิปนั้นอาจจะงงว่าขนมจีบสังขยาคืออะไร ขนมจีบคือติ่มซำหรือไม่ขอพูดบรีฟๆสั้นๆเลยว่าไม่ใช่นะจ๊ะขนมจีบสังขยา ก็คือมันอารมณ์เหมือนคายาพัฟที่คุณเจอที่ปีนังที่สิงคโปร์อะไรแบบนี้ซึ่งคายาคือสังขยาสไตล์แบบมาเลสิงคโปร์ที่มีความไข่เป็ดเหนียวเหนียวอะไรแบบนี้ไม่ใช่สังขยาใบเตยแบบไทยเช่นกัน ซึ่งจีเมคือเป็นเจ้าที่ฉันบอกว่า ยืนหนึ่งในใจตลอดและถามว่าทำไมถึงต้องให้แบบว่าความพยายามกับคนที่สั่งเพราะว่า ร้านนี้นะเขาอาจจะมีการแบบเออส่งตามที่ต่างๆแต่ฉันไม่ทราบฉันต้องมาซื้อถึงที่ที่ตำบลลำพูราเนี่ยขับจากตัวเมืองไม่เกินสิบห้านาที ทีนี้ประเด็นมันอยู่ที่ว่า ถ้าไม่จองไม่ได้กิน ฉันเคยนะพิมพ์ตอนบ่ายวันนี้บอกว่าพรุ่งนี้มารับได้ไหมครับเขาบอกว่าขออภัยด้วยค่ะคิวเต็ม จองล่วงหน้าอย่างน้อยสองวันจ้ะรีบจองเลยนะจ๊ะก็สามารถ add ไลน์ได้ที่เบอร์โทรที่จะขึ้นตรงนี้นะจ๊ะเพราะฉันจำไม่ได้เบอร์อะไรเนาะก็ add ไลน์กันไปกับซีเมเนาะ และทีเนี้ยก็ไปสั่งกันได้ของแท้จะต้องมีโบแดงริบบิ้นแดงอย่างนี้คือเห็นปะไม่มีสติกเกอร์ใดติดเลยว่าเป็นเจ้าอันเนี้ยถุงเนี้ย ห้าชิ้น ใช่ปะหนึ่งสองสามเออห้าชิ้นสี่สิบห้าบาท ราคาดีนะแล้วแพ็ค พลาสติกแยกชิ้นมาให้ด้วย ซื้ออย่างเงี้ยกลับบ้านไปเลยแล้วก็ถ้าเกิดอยากเก็บไว้กินนานๆเนาะ ฉันทำให้เอาไปแช่ตู้เย็นเพราะแป้งมันจะได้ยังคงแบบกรอบอยู่อะไรเงี้ยสั่งจีเมฮิไรแจกชาวบ้านเธอดูดิ สิบถุงจุกๆไปเลยจ้าเอิญว่า มาที่หน้าร้านอ่ะมันเหมือนมีของแบบ เหลือจากการอบก็เลยซื้อมาอีกหนึ่งถุงอันนี้ถุงนี้สี่สิบบาทเป็นถุงที่ ไม่ได้มีการแพ็คแยกแบบเหมาะกับการกินเลย เดี๋ยวจะรีวิวชิมให้ดูนี่ เห็นไหมน่ากินปะ น่ากินปะเนี่ย คือสังเกตตัวจีบก็อาจจะจีบไม่ได้แบบก็มียังมีจีบอยู่อะเนาะเออแล้วสังเกตปะมันมีความอูมอ้วนมาก กินอีกรอบ อือหือ ไม่รู้ว่าได้ยินเสียงความกรอบเบาของแป้งพับไหมแล้วดูไส้ข้างในมา ไส้ข้างในมามา เป็นสังขยาไข่เป็ดที่กวนจนเหนียวอะแล้วก็ แป้งมันมีความแบบ ฉันรู้สึกว่ามันฉันยังชอบร้านนี้เพราะว่า มันไม่ได้บางจนเกินไปมันยังมีความเป็นชั้น layer ของแป้งพัฟอยู่อะ ซึ่งเป็นขนมจีนสังขยาฉันกินเด็กๆก็ต้องรสประมาณนี้ หลายเจ้าชอบบางกรอบอันนั้นแล้วแต่แต่ว่า love เจ้านี้ กินแล้วอาจจะร่วงนิดนึงแต่ อร่อย คือแป้งมันมีความแบบบางแต่ยังมี layer แล้วสังขยาไข่มันแบบ หวานหวานมันมัน ไม่ถึงกับหวานน้อยแต่ไม่ได้หวานเวอร์ กินคู่กับแป้งแล้วมันกำลังดีมาก เค้กเบญจมิตรนะฮะ ซึ่งเค้กเบญจมิตรเองเนี่ยนะตอนสมัยเด็กๆนะ ขับผ่านทีไรแขวนป้ายตลอดว่าเค้กหมดเค้กหมดเค้กหมดเดี๋ยวนี้อาจจะหาซื้อง่ายขึ้นอาจจะมีกำลังผลิตที่มากขึ้นนะครับก็อยู่ตรงท้ายซอย ถนนบางต่อนะครับซึ่งปกติแล้ว จุดเด่นของเขาก็คือทุกแน่นอนว่าทุกวันนี้คุณอาจจะเห็นเค้กต่างๆเนี่ยแบบมากมายใช่ไหมแต่ที่นี่อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตนะ มันเป็นความคลาสสิกอะเนี่ยกล่องเจ็ดสิบห้าบาทแพ็กเกจก็ง่ายๆอะไรเงี้ยเออแล้วก็แบบช่วงนี้คุณอาจจะเจอเบเกอรี่ฝรั่งที่อู้หรูหราไฮโซอลังการกว่านี้อะไรเงี้ยเนาะแต่ก็นี่ก็ถือว่าความคลาสสิกคือเขามีสองตัวคือ ตัวนี้ที่ซื้อประจำคือเป็นเค้กวานิลาแล้วก็เป็นแยมส้มกับอีกอันนึงเป็น เค้ก ครีมนั่นเป็นบัตเตอร์ครีมเนาะแล้วก็เป็น อาจจะเป็นสองสีคือกาแฟวานิลาหรือว่าเป็น กาแฟล้วนก็แล้วแต่คนชอบเนาะนี่เดี๋ยวจะ ชิมให้ดูอีกแล้วครับท่านถ้าใครจำได้แบรนด์เคยมารีวิวที่นี่แล้วเนาะเมื่อนานมาแล้ว สิ่งที่เป็นจุดเด่นของเขาเธอฉันว่าฉันไม่เคยเจอเค้กที่ไหนแบบ นิ่มขนาดนี้มาก่อนเธอดูนะ นิ่มแบบดูดิ คือมันแทบจะหักคามือได้เลยอ่ะ พอเอาเข้าปากความมันฟูนะเหมือนแทบจะดูดเค้กเข้าปากได้เลยอ่ะ แทบไม่ต้องเคี้ยวเลยจริงๆแล้วพอ กาแฟวานิลาครีมกินแล้วมันเข้ากันกาแฟไม่ได้จัดมากเนาะ กินกับครีมบัตเตอร์ครีมที่ออกหวานๆหน่อยแล้วก็วานิลาก็ ทนดี คือเอาไปแบบ จัดเบรกของว่างกินคู่กาแฟคือเลิศมาก นี่ วานิลาแยมเป็นแยมส้มเนาะ อืม แยมส้มมหาบางๆรู้มองเห็นไหมอืม ออกหวานๆกินง่ายๆ อันนี้ก็เป็น ของฝากที่ เราว่าสำหรับผู้ใหญ่ก็จะชอบผู้ใหญ่ที่แบบไม่ถนัดเค้กนมเนยแบบปัจจุบันมากๆเดือนนี้ก็น่าจะถูกใจ เพราะมันกินง่ายเก็ตง่าย แล้วก็ อยากฝากให้เป็นหนึ่งของฝากสำหรับใครที่มาตรัง แนะนำซื้อสิ่งนี้ด้วยเหมือนกันเพราะว่ามัน ถือว่ามีความคลาสสิกอ่ะเออ คือ คิดถึงของฝากตรังอ่ะฉันก็ยังไม่เคยตัดใจจากร้านนี้ได้เลยนะจริงๆ อีกหนึ่งร้านของฝากที่มาในยุคหลังๆแล้วแต่เรียกว่าของเขาก็คือดีจริงๆนะฮะร้านนี้ครับขนมเปี๊ยะปิ้งบ้านพยูนนะครับซึ่งสาขาแรกเขาอยู่แถวมังสี่แยกอันดามันมั้งถ้าจะไม่ผิดอะไรเงี้ยแถวนู้นเลย ตอนนี้เขามีสาขาในตัวเมืองทับเที่ยงแล้วก็คืออยู่ตรงสี่แยกต้นสมอนะครับก็เรียกว่าใครที่แอบจะ healthy เล็กน้อยก็เป็นเปี๊ยะปิ้งเนาะเปี๊ยะปิ้งซึ่งก็มีหลายไส้ด้วยกันเนาะแต่ว่าส่วนตัวฉันชอบไส้หมูแดงกับหมูย่างเมืองตรัง และทุกวันนี้เชื่อว่าแทบทุกบ้านจะมีแบบ หม้อทอดลมร้อนหม้อทอดไร้น้ำมันใช่ไหมอ่ะ สามารถเอาไปอุ่นไปอบได้ เดี๋ยวให้ดูเนาะ คือต้องบอกก่อนว่า มันไม่ได้เหมือนเซาปิ่งนะมันมีความเปี๊ยะเลยเห็นปะมีความเป็นชั้นเป็น layer ไม่รู้คุณเห็นไหม แล้วก็แบบเขาปิ้งฮะพอปิ้งมันจะมีเกรียมสองด้านเห็นปะ นี่คือฉันไปรอมาเพราะว่าไส้หมูแดงหมูย่างของนางนี่คือขายดิบขายดีเนาะโดยเฉพาะเสาร์อาทิตย์เนาะนี่ก็ร้อนมือมากทั้งนั้นใครจะซื้อกลับบ้านหิ้วไปฝากใคร จองล่วงหน้าก็ดีนะแล้วค่อยมารับจะได้ไม่ต้องรอกัน นี่ไส้หมูย่างเมืองตรังไม่เหมือนใครแน่นอนจ้ะเธอ เดี๋ยวจะชิมให้ดูเนาะ ยังร้อนอยู่เลยถือร้อนมาก อื เนี่ย หมูย่างเต็มๆ คือ ซอสปิ่งเปียแป้งจะแบบ เหนียวเหนียวนุ่มๆใช่ไหม อันนี้ จะมีผิวสัมผัสที่แบบ เหมือนแบบหนึบหนึบนิดนึงความเปรี้ยวแล้วผิวข้างนอกจะกรอบเกรียม แล้วเป็นไส้หมูย่างเมืองตรังนะ มันจะมีความหอมผงหอมที่เขาใช้แบบหมักหมูย่างขึ้นมาเลยเออ ทีนี้ออกอมหวานเนี้ยจะมีกลิ่นคล้ายๆคล้ายๆ คล้ายพวกตุ๋นพะโล้ตุ๋นยาจีนเนี่ยมีกลิ่นจำมันหอม หอมเลย เนี่ยเดี๋ยวนี้กินร้อนๆคือฟินมากเธอโอ้ย ดีดีอันนี้ไส้หมูแดงนะ คือฉันแนะนำสองไส้นี้ให้กินไส้อื่นก็มาสั่งได้ นี่แบบเผือกถั่วเหลืองฝอยทองลาวากะหรี่ไก่โอ้เยอะแยะนี่ หมูแดง นี่จ้ะ หมูย่างฉ่ำๆ โคตรฉ่ำ คือแบบ หมูแดงเขา มีความฉ่ำไม่ได้หวานโดดแต่อมหวานนิดๆหอมๆอ่ะอืม หมูแดงก็หอมอ่ะ แล้วไม่หวานเกินแต่มีความอมหวาน เด็กเฮ้ยอร่อย เออ อันนี้ก็น่าโดน จะซื้อฝากก็ได้ ซื้อกินเอง เป็นแบบของว่างคาวมื้อบ่าย หรือจะซื้อแบบไส้หวานก็แล้วแต่ ร้านนี้เป็นอีกหนึ่งของฝากที่แนะนำเนาะ ใครซื้อให้เธอต้องรักเขาเยอะๆเพราะว่าของชิ้นนี้เนี่ย ราคาไม่เบาแต่สมคุณภาพและ บางครั้งถ้าไม่จองจะไม่ได้สินค้า อยู่ที่ร้านวานิลานะครับตรงสามแยกพรสิริกุลซึ่งถ้าเกิดสมมติว่าใครเคยดู Eat Around With Bryan เมื่อหลายปีก่อนก็จะเห็นว่าเราเคยมาร้านนี้ละแต่วันนี้ขอมารวมเป็นของฝากอย่างหนึ่งซึ่งของฝากที่เราพูดถึงคือสิ่งนี้ฮะ นี่ กระปุกนี้นะ ห้าร้อยยี่สิบทุกคนแบบฮะ เธอกระปุกใหญ่อยู่นะ และสิ่งนี้เขาเขียนว่า คุกกี้มะพร้าวอัลมอนด์เห็นปะ คุกกี้มะพร้าวอัลมอนด์มันคือ coconut almond tuile ภาษาฝรั่งเศสคือตุยมันคือภาษาพูดภาษาสมัยคือตุเล่แหละ คือมันคือมะพร้าวคั่วใครมะพร้าวคั่วแง่งคำกับอัลมอนด์สไลด์เธอนึกออกปะว่ามะพร้าวกับอัลมอนด์สไลด์คือของมีราคาทั้งนั้น และเป็นคุกกี้แบบไหนถึงได้ราคาขนาดนี้เดี๋ยวมาดูกันอ่ะขออนุญาต unbox สดๆที่นี่ เรียกว่าขนมนี้นะแม่ฉันชอบมากเธอ แม่ฉันผู้ไม่ได้เป็นสายนมเนยคือชอบมากขอแกะก่อนนะกระปุกขนาดนี้เต็มๆแน่นๆและดูลักษณะของนาง นางเรียกมันว่าคุกกี้ภาษาไทยเพื่อเข้าใจง่ายแต่มันคือตุยหรือตูเล่เนี่ยเธอดูสภาพเนาะเห็นไหม อัลมอนด์สไลด์และมะพร้าว คั่ว เต็มเต็มแผ่นแน่นๆจุกๆและดูด้านล่าง เห็นไหมแป้งมันบางมากเหมือนแค่ตัวตุยหรือตูเล่เนี่ยแค่เชื่อม ให้ มะพร้าวอัลมอนด์เนี่ยมันติดกัน และคำเตือนนะสิ่งนี้นะ กินเพลินมากติดลมมาก เนี่ย มันจะมีความหอมมะพร้าวขึ้นมาเลยหอมเลยแล้วว่ากัดมันนะให้ฟังเสียงนะ กรอบ บาง แล้วมันจะเจอแบบ ความมันของอัลมอนด์เข้ามาเสริม อันเนี้ยที่สุดบอกเลย ที่สุด ใครซื้อฝากเธอรักเขามากๆ เพราะราคาไม่เบาแต่ด้วยคุณภาพที่อัดแน่นเนี้ยสุดๆมีบางร้านพยายามทำแบบนี้แต่เธอเอ้ย ไม่ได้อย่างเขาอะ เพราะว่า ไอ้มะพร้าวอัลมอนด์เนี่ยนะฉันอาจจะไม่มีความรู้มากเรื่องเบเกอรี่เนาะแต่ฉันบอกก่อนว่าเห็นไหมข้างหน้าเขาอะ มันจะมีความแห้งเลย มันไม่ตกไม่ตกน้ำตาลเป็นทอฟฟี่เหนียวเหนียว ไม่ตกทรายอะไรอย่างนี้เลยเออใช้คำนี้คือปกติบางที่เรากินแล้วรู้สึกว่ามันถ้าเกิดเหมือนคุณกินถั่วตัดอ่ะควรจะความเหนียวเหนียวทอฟฟี่อะอันนี้ไม่เลยเว้ย ไม่รู้เหมือนกันพี่เขาทำยังไงซึ่งสูตรลับ ใครบอกใครอยู่แล้ว ใครมาตรัง ชอบสไตล์นี้นะ จองเหอะติดต่อร้านเข้ามา ร้านหยุดวันพุธนะ ร้านนี้เป็นร้านของฝากจังหวัดตรังที่ว่าเพื่อนฝูงหลายคนชอบถามตลอดแล้วก็มีชื่อมีเสียงอยู่เนาะ ร้านนี้นะฮะชื่อร้านขนมเปี๊ยะซอยเก้าทุกคนน่าจะรู้จักกันดีซึ่งแบบ ต้องบอกเธอก่อนเนาะถ้าอยากได้กินอยากให้ชัวร์นะโทรจองล่วงหน้านะถ้าเธอมาช่วงหยุดยาวเทศกาลควรโทรจองล่วงหน้าอย่างน้อยสองวันเธอเพราะไม่งั้นเธอถ้าไม่จองบางทีเธออาจจะผิดหวังกับการที่ขนมไม่มีหน้าร้านว่าของเขาขายดีจัด ใช้คำนี้ถ้าไม่ช่วงเทศกาลคุณอาจจะได้หรือว่า ร้านเปิดหกโมงเช้ามาแต่เช้าก็จะ full option full stream อย่างที่เห็นนั่นแหละ ที่นี่จะเป็นไส้เดี่ยวซะส่วนใหญ่เนาะแต่รวมรสก็จะมีบ้างออกมาเป็นอะไรนะเผือกถั่วเหลืองชาเขียวเผือกมันม่วงถั่วแดงอะไรประมาณนี้เออแล้วแต่เขาจะจัดให้แต่ว่า ถ้าเกิดคุณมาเย็นๆนะไอ้รวมสามรสไม่มีแล้วล่ะเนาะวันนี้ก็เลยจะขอแบบชิมรีวิวอีกครั้งหนึ่งเนาะหลังจากที่เคยรีวิวไปแล้วเมื่อหลายปีก่อนเนาะ แน่นอนว่า ไส้ที่ signature รับความนิยมของสุดคือไส้เผือกไข่เค็มตรงกลางด้วยนี่เผือกนะจ๊ะ เหมาะคนกินมากเผือกเหมือนกันเลยจ้ะ อุ้ย ไม่ต้องบรรยายมาก เผือกเนื้อดีแบบกำลังดีเจอความมันไข่เค็ม แป้งข้างนอกคือกรอบ มากๆแล้วก็มีกรุบงา ในนี้ลูกค้าอยู่ข้างหลังนะลูกค้าเต็มเลยเนี่ยฉันก็มากวนเขาบางคนยังไม่รู้ว่า มีไส้เด็ดอีกไส้ของขนมเปี๊ยะซอยเก้าที่ควรโดนคือไส้หมูย่างเมืองตรังไม่จองไม่มาแต่เช้าไม่ได้กินเพราะว่าช่วงบ่ายคือหมดแล้วจ้ะส่วนใหญ่หมูย่างเมืองตรังเธอดู หมูย่างแน่นๆปะ แน่นปะแน่นๆเลยเนี่ย ชิมเนาะ หมูย่างเมืองตรังเขาอ่ะจะมีการคลุกซอสสูตรของร้านเขาด้วยมีความฉ่ำๆไม่แห้งแล้วก็อร่อยมาก อร่อยมากจริงๆ อีกไส้หนึ่ง ที่เป็นรองจากเผือก คือถั่วแดงจ้ะถั่วแดงเขาก็ดีงามนะใครชอบถั่วแดงก็น่าสนใจเนาะนี่ หืม texture ไส้เขาจะมีความเนียน ไม่สากไม่ฝืดคอนี่แหละอีกไส้หนึ่งที่ แนะนำส่วนตัว ที่แบบว่าเฮ้ยชอบส่วนตัวนะเคยชิมแล้วชอบติดใจมาก ใครที่ชอบสิ่งนี้ควรลองไส้ถั่วเหลืองจ้ะถั่วเหลืองเดี๋ยวลองชิมเนาะ ถั่วเหลืองที่นี่ เนียนไม่เหมือนเปี๊ยะที่ไหนเลยแก ดีทุกอันอะจริงๆแต่ว่า ฉันบอกว่าถ้าใครชอบพาไปหมูย่าง ใคร signature เผือกกับเขาดีแล้วอยู่แล้ว แต่ชอบส่วนตัวคือถั่วเหลือง อืม และที่นี่ยังมีแบบเออตอนเช้านะมีพับไก่ด้วยอีกอันหนึ่งนะที่เป็นของที่น่าจะซื้อฝากได้ ง่ายกว่าขนมเปี๊ยะคือขนมหน้าแตกเขาก็คือเลิศมากแม่ฉันยังเป็นสาวภูเก็ตนาง love ขนมหน้าแตกมาก ซึ่งขนมแตกที่นี่เขาจะใส่มะม่วงหิมพานต์ลงไปด้วยมันก็เลยแบบ เลิศจริงๆแล้วขนมหน้าแตกมันเก็บได้นานด้วยมีการซีลสุญญากาศเนาะแต่ขนมเปี๊ยะเนี่ยมันก็อยู่ได้สามวันเจ็ดวันตอนนี้เขาบอก shelf life กันเนาะ นี่ พูดถึงขนมหน้าแตกขนมหน้าแตกก็มาจ้ะ นี่ ขนมหน้าแตกก็มาจ้ะ ผมว่ามันมีความคุกกี้ไข่นะวะแบบจริงๆแต่ว่าที่นี่จะมีความเด็ดคือเขาใส่มะม่วงหิมพานต์ไปในเนื้อด้วยมันเลยทำให้เพิ่มความมันความกรุบเข้าไป นี่คือ ไม่ต้องพูดเยอะของเขาเลิศอยู่แล้ว อี พี นี้ไบรอันมัดรวมของฝากจังหวัดตรังมาให้เลยนะจ๊ะเรียกว่าเป็นของฝากที่อร่อยถูกปากแล้วก็ถูกใจผู้รับแล้วก็ผู้ให้ด้วยนะจ๊ะก็ยังไงก็มาตามรอยไบรอันกันได้หรือใครก็เออมาจากตรังอยากซื้ออะไรฝากก็เนี่ยจ้ะจัดมาให้แล้วจากใจไบรอันอย่างแท้จริงเลยนะจ๊ะ สุดท้ายนี้ขอฝาก Eat Around with Bryan ทุกช่องทางนะจ๊ะ Facebook Fanpage YouTube Channel Instagram TikTok จ้ะ อี พี หน้าไบรอันจะพาคุณไปกินอะไร ที่อย่างไรกับใครฝ่ายตามกันด้วยวันนี้ไบรอันขอลากันที่จังหวัดตรังก่อนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า